สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ นะครับอันเป็นที่รักนะครับทุกๆท่านนะครับ พบพ้อกันนะครับกับที่เดิมนะครับบรรยากาศ นะครับ นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ไปพบพ่อนะครับกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องฮักแพงนะครับที่ นะครับ ข้างโรงงานนะครับ แอล จี นะครับปลวกแดงระยองนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อบเอาพี่น้องอยู่นี่อบเอานะครับอยู่ทั้งพุ่นนะครับขอให้บรรยากาศดีนะครับฝนอย่าตกนะครับ ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับจาก คอมเมนต์นะครับเห็นว่ามือแรงนะครับสีมี นะครับแม่ฮักนะครับมาเซอร์ไพรส์ นะครับมาเซอร์ไพรส์น้องฮักแพง นะครับ อันนี้ก็รอรุ่นรอติดตามนะครับว่า สิมามือแรงนี่จริงบ่หรือ จังใดนะครับหรือแม่ฮักผู้ใดคนใดนะครับที่จะมาเซอร์ไพรส์ นะครับอันนี้ผมก็ไปเบิ่งตามที่เพิ่น คอมเมนต์เนาะครับใต้คลิปนะครับผมก็เห็นนะครับว่ามีแม่ฮัก นะครับจะมาเซอร์ไพรส์นะครับถ้าตอนเย็นนะครับรอชมคลิป นะครับจากช่องน้องฮักแพงหรือช่องต่างๆนะครับที่ถ่ายทำ นะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับน้องนะครับก็รอติดตาม นะครับดีใจนะครับดีใจกับน้องนะครับเขาว่าแม่ฮักนะครับ เพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์ก็ดีใจอีหลีนะครับดีใจกับน้อง นะครับก็ขอให้มานะครับตอนเย็นนะครับ รอลุ้นครับว่า จะเป็นใครนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับสำหรับเมื่อคืน ก็มี นะครับพ่อฮักแม่ฮักนะครับ มาให้กำลังใจนะครับด้านหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที นะครับ ก็เป็นภาพที่ น่ารัก นะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับ รักและเอ็นดูนะครับติดตามผลงานของน้องนะครับให้กำลังใจน้องนะครับ อันนี้ก็ ยินดีนำนะครับก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับเมื่อคืน นะครับแล้วก็เดินทางนะครับน้องแต่พักผ่อนอยู่นะครับก็รอชมคลิปนะครับพี่น้องรอชมคลิปนะครับประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะครับ น่าสิมีคลิปนะครับออกมาให้ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามนะครับว่า ซีเฮ็ดจังใดนะครับกิจกรรมอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้พักผ่อนอยู่นะครับพอเดินทางไปถึงก็ต้องหาที่พักที่หลับที่นอนนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วกลับ ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นนะครับแล้วก็สู่งานต่อนะครับ สู่งานต่อแสดงผลงานนะครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับได้เบิ่งได้ชมนะครับสำหรับน้องฮักแพง นะครับ มื้อแลงนะครับ หน้างานบ่รู้ว่าบัตรเท่าไหร่พี่น้องนะครับ กะพี่น้องอยู่ใกล้นะครับก็ไป ม่วนไปสนุกนะครับไปผ่อนคลายพักผ่อนนะครับวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์นะครับก็ขอให้ไปกันเยอะๆนะครับ นะครับสำหรับท่านที่หยุดวันเสาร์นะครับ ไปให้กำลังใจนะครับไปม่วนไปผ่อนคลายนะครับไปเต้นหน้าฮ้านพี่น้องนะครับ ถือว่าพักผ่อนเนาะ นะครับสมมติโอ้ยร้อนอบอ้าวพี่น้องนะครับมันนี่ นะครับร้อนอบอ้าวนะครับบรรยากาศ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับที่นะครับทำงาน นะครับแล้วก็ นะครับเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะครับของน้องฮักแพงนะครับกับพ่อพ่อแม่แม่เนาะ ทุกคนนะครับล้วนแล้ว นะครับ เป็นคนที่ มีจิตใจนะครับ ที่ดีนะครับที่เขามาติดตามให้กำลังใจลูกสาวนะครับ นะครับก็ขอให้แต่มีแต่เรื่องดีๆนะครับเข้ามานะครับขอให้ ปัญหาต่างๆนะครับผ่อนคลายลงแล้วก็ดีไป ดี ตลอดไปนะครับอย่าให้ได้มีปัญหาหรือเรื่องราว นะครับต่างๆนะครับที่บดีเขามาหาลูกนะครับก็ขอ ให้ลูกพบเจอ แต่ สิ่งดีๆนะครับ พบเจอแต่ สิ่งที่มีความสุขสิ่งที่เป็นกำลังใจนะครับ ให้นะครับ ตั้งใจนะครับแล้วก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับมีพ่อพ่อแม่แม่ นะครับคอยให้กำลังใจตลอดนะครับคอย support ในสิ่งต่างๆนะครับ นะครับสำหรับปิดวงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายนนะครับพร้อมกับ นะครับ เปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกลุ่มปิดนะครับหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ <coughs> นะครับสำหรับวันที่ยี่สิบหกนะครับเป็นงานเจ้าภาพนะครับซึ่ง นะครับพี่นะครับ แดนเซอร์นะครับที่ทำงานอยู่สาวน้อยนะครับเพิ่นได้จ้างนะครับไปงานบุญนะครับอยู่บ้านเพิ่นนะครับก็เป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนจะมาปิดฤดูกาลนะครับอยู่บ้านแพงนะครับในวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็ ขอให้พี่น้องนะครับสนับสนุนองค์กรนะครับซอยกัน นะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ หรือท่านไหนนะครับต้องการไปชมสดๆนะครับหน้าเวที กะไปหน้างานบ้านแพงเมื่อนั้นเพิ่นก็มีรางวัลแจกมากมายนะครับมีไข่หนึ่งแสนฟองมีงัวสองโตนะครับมีสร้อยคอทองคำ นะครับอันนี้ก็รอรุ่นนะครับสำหรับ ท่านที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับก็ได้รุ่นคือกันพี่น้องได้รุ่นคือกันนะครับได้รุ่นแต่บ่ได้เท่าใครนะครับเพราะว่าใครเป็นแจกหน้างานเนาะครับเนาะแต่ว่าสิ่งของต่างๆเขาก็มีรุ่นคือกันเขาก็เลยต้องสนับสนุนนะครับ เข้าไปชมนะครับระบบเครื่องเสียงแสงสีเสียงฉากเวทีนะครับของลำเพลินโชว์นะครับ นะครับแล้วก็ ไปรุ่นนะครับ สิ่งของต่างๆนำไปหากำลังใจศิลปินนะครับคนที่ท่านรักนะครับหรือน้องฮักแพงนะครับที่เราได้สนับสนุนได้ติดตามนะครับ นะครับเปิดวงนะครับสาวน้อยเพชรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ เต็มทุกระบบนะครับสามสิบเอ็ดสิงหานี้นะครับ เต็มทุกระบบพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับไปชมนะครับหน้าเวทีที่บ้านแพงเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่นจะมีรางวัลยังแจกบอกกรอติดตามนะครับรอติดตามนะทางผู้บริหารนะครับเพิ่นสิว่าจังใดนะครับ แต่พอพ่อแม่แม่ไปหลายแน่นอนนะครับไปให้กำลังใจน้องฮักแพงนะครับสำหรับในมื้อนั้น นะครับแล้วก็สิมีเซอร์ไพรส์น้องฮักแพงนะครับจากพ่อฮักนะครับ นะครับจะเป็นอะไรนั้นนะครับยังไม่มีใครรู้นะครับ ยังไม่มีใครรู้นะครับก็รอติดตามรอให้กำลังใจนะครับรอดูนะครับว่าจะคืออะไรนะครับผมก็รอคือกันพี่น้องอีกประมาณสองเดือนนะครับอีกประมาณสองเดือนนะครับ ต้องอีกประมาณสองเดือนนะครับเพราะว่าเดือนนี้กับมิถุนากับ สิ้นเดือนแล้วนะครับกับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับสิ้นเดือนสิงหานะครับสามสิบเอ็ดสิงหานะครับพี่น้องก็ รอติดตามนะครับรอดูนะครับ ในวันนั้นนะครับว่าจะ อะไรคือสิ่งของสิ่งนี้นะครับที่จะนำไปเซอร์ไพรส์ของน้องให้น้องฮักแพงนะครับจากพ่อฮัก นะครับ นะครับรอติดตามนะครับ แล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะครับอยากโอนมาลัยนะครับวันปิดวงให้น้องฮักแพง นะครับกะเรียนเชิญนะครับแล้วแต่กำลังเฮานะครับพี่น้องบ่ได้ระบุว่าเท่านั้นเท่านี้นะครับ บัญชีแม่แหม่มนะครับทักไปเลยนะครับกสิกรนะครับบัญชีคนละบัญชีกับ โอนในแต่ละวันที่มาลัยไลฟ์สดนะครับคนละบัญชีนะครับหรือสิโอนไปใน แต่ว่าส่วนมากนะครับเพิ่นก็หัก จากคู่มือ นะครับเพิ่นก็หักไปเป็นมาลัยปิดวงพร้อมนะพี่น้องแต่เฮาจะโอนหลังบ้านจะโอนโดยตรงเฮาก็ทักไปถามทางแม่แม่มเพิ่นนะครับว่า อยากโอนมาไล่ไว้ปิดวงให้ลูกสาวจังซี่นะครับหมายเลขบัญชีใดแม่แม่มนะครับก็ถามเพิ่นทักไปถามจากเฟซหนูแหม่ม นะครับได้เลยนะครับว่าบัญชีใดนะครับก็สนับสนุนกันไปแล้วแต่กำลังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็กำลังน้อยบางท่านก็ นะครับก็แล้วแต่นะครับบ่ได้ว่านะครับอันนี้ดียินดีเนาะยินดีนะครับอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้ามาจากกันคือเก่าพี่น้องก็บ่มีอย่างมากมายนะครับมาคุยมาทักทายยามบ่ายยาม สองโมงกว่าสามโมงนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแอดอ่อนอบอ้าวพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับแกได้ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิถีวรรณ Official นะครับ กด Subscribe นะครับกดให้กำลังใจ นะครับทักทายกันได้คือเก่านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม